สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจภูมิร่ายยาวถึงเรื่องเงินเรียกว่าเป็นดีเจพิธีกรยูทูบเบอร์คนดังที่มักจะเดินทางท่องเที่ยวอยู่เป็นประจำสำหรับดีเจภูมิภูมิใจที่ล่าสุดเจ้าตัวได้พาน้องๆที่ออฟฟิศน้องๆกะเหรี่ยงแม่บ้านไปเที่ยวทะเลพร้อมทั้งยังพูดถึงความประทับใจของทริปนี้ว่ามีคนเคยบอกว่าเงินซื้อความสุขสบายได้แต่เงินซื้อความสุขไม่ได้ซึ่งผมก็เชื่อมาตลอดจนกระทั่งผมไปเจอบทสัมภาษณ์อันหนึ่งของใครผมจำไม่ได้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเงินซื้อความสุขให้กับตัวเราได้แต่มันซื้อได้โดยการให้คนอื่นพอได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกเลยเออแม่งโคตรจริงเลยว่ะวันนี้พี่พาน้องๆที่ออฟฟิศน้องๆกะเหรี่ยงกับแม่บ้านมาเที่ยวทะเลส่วนตัวเราก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะเราออกทะเลบ่อยการเที่ยวแบบนี้เราทำเมื่อไรก็ได้ส่วนตัวคิดว่าแค่เปลี่ยนบรรยากาศกินเหล้าแต่พอออกรถมาเราเห็นความตื่นเต้นในแววตาของน้องๆแต่ละคนบางคนไม่นอนไลฟ์สดตลอดทางบางคนเห็นทะเลครั้งแรกแล้วน้ำตาไหลพอลงเรือก็ยิ้มแย้มถ่ายรูปกันไม่หยุดเล่นน้ำกันจนพระอาทิตย์ตกดินเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละความสุขถ้าเรามานั่งอยู่บนเรือสวยๆลำนี้กับคนที่ไม่เคยเห็นค่าของมันเลยมันก็จะไม่มีค่าอะไรเลยแต่ถ้าเรามากับคนที่เห็นค่าของมันมันก็จะมีค่ามหาศาลขึ้นมาก็ความนี้พออ่านแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจหรือเห็นด้วยไม่เป็นไรครับพี่เข้าใจว่าสำหรับหลายๆคนเรายังต้องการเงินเพื่อที่จะทำให้ชีวิตสุขสบายอยู่แต่ลองคิดดูถ้าเรามีเงินแล้วเราต้องการอะไรหนึ่งอยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายถูกไหมสองอยากให้ลูกหลานมีกินมีใช้มีความมั่นคงจริงๆแล้วสิ่งพวกนี้คือความสุขจากการให้ทั้งนั้นแน่นอนตัวเราเองก็อยากจะได้ของใช้สวยๆแพงๆส่วนตัวบ้างอยากไปเที่ยวไปกินของดีๆบ้างแต่เชื่อพี่เถอะวันที่เราซื้อรถซุปเปอร์คาร์เรามีความสุขแน่แต่ลองขับไปสักพักเราจะกลับมานั่งดูตัวเองเพราะมันสบายกว่าเยอะวันที่เรามีนาฬิกาเรือนเป็นล้านเราจะใส่แม่งในช่วงแรกๆสักพักเราจะไม่ใส่บ่อยละกลัวไปขูดกับโน่นขูดกับนี่ยิ่งใส่ยิ่งกังวลไม่มีความสุขใส่แค่ตอนออกงานเข้าสังคมพออาหารการกินก็เหมือนกันพอเรามีเงินใหม่ๆเราจะกินทุกอย่างที่เราเคยอยากจะกินแต่ไม่มีโอกาสแต่รอดูนะกินไปบ่อยๆสุดท้ายเราก็จะกลับมากินร้านบ้านๆง่ายๆใกล้บ้านเราเพราะมันอร่อยคุ้นปากมันสบายกว่าไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวไม่ต้องฝ่ารถติดทุกอย่างมันจะกลับมาเรียบง่ายจนเราคิดว่าเออเงินมันดีนะมันทำให้เรามีความสบายมีความมั่นคงแต่มันจะซื้อความสุขอะไรให้เราได้อีกล่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเงินเยอะสู้ๆเข้านะครับ แต่อย่าลืมมองเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่มีอยู่รอบตัวเรา ที่มีคุณค่ามากมายโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อสักบาท ส่วนคนที่มีตังค์เยอะแล้วยังหาความสุขหรือเป้าหมายไม่เจอ ลองซื้อความสุขด้วยการให้ดูนะครับ แล้วคุณจะรู้เองว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ